เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Arise Crossover กันอีกเช่นเคยนะครับ และแน่นอนว่าวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำการพัฒนาทีมของผมนะครับทำให้ทีมของผมเนี่ยมี ดี พี เอส ที่สูงขึ้นนะครับเอ่อตอนนี้ ดี พี เอส ของผมนะจะอยู่ที่เท่าไหร่วะอืมแป๊บนึงนะผมขออนุญาตใส่ก่อนนี่ครับก็ทีมของผมนะครับก็จะมี ดี พี เอส ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง O N N O D ประมาณนี้นะครับผมโดยที่ครั้งนี้นะครับผมจะมาทำการทำทีมนะครับให้เป็นตัวของ Cat God หรือว่าบิลุสให้หมดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมของผมมันขาดอยู่ประมาณ ห้า ตัวนะครับ ตรงนี้ผมมีแล้วสามตัวนะนี่หนึ่ง สอง สามนะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวตรงนี้นะ ก็ตอนนี้คือขาดทั้งหมดอีก ห้า ตัวนะครับ ผมจะมาทำให้มันขึ้น rank ยู จี เอ็ม ให้หมดนะครับ แล้วผมก็ไปฟาร์มมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเอ่อนี่นี่ครับ Cat Cat God นี่ประมาณนี้นะครับ คือเยอะมากๆ มี ยู จี เอ็ม พัดแล้วก็มี เอ้ย มี จี เอ็ม พัดแล้วก็ ยู จี เอ็ม พัดอยู่ ยู จี เอ็ม นะครับ อะไรประมาณนี้ครับ ไม่รู้มันจะพอไหมนะทุกคนว่าอีก ห้า ตัวนะครับ มานะครับ ticket ของผมนะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย นั่นก็คือตันแล้วนะครับ มาครับ เรามาเริ่มการผสมเงากันเลยดีกว่านะครับ โดยการผสม ยู จี เอ็ม มาก่อนนะครับ ซึ่งมันต้องใช้ หก ตัวนะครับ ที่จะขึ้น ยู จี เอ็ม พัดนะ ก็อันนี้ก็กลายเป็น ยู จี เอ็ม พัด สาม ตัวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับ โดยที่ผมไม่รีโหลดอะไร โอเค มัน มันไม่พอนะครับ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็น ยู จี เอ็ม เอ้ย เป็น จี เอ็ม นะ จี เอ็ม พัด ก็คราฟไปเลยนะครับ จังหวะนี้ การ craft ครั้งหนึ่งนะครับของ ยู จี เอ็ม นะ ทุกคนก็จะใช้ตัวของแรดัสเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ Legendary Call อีกสอง ก็ ticket อีก หนึ่งร้อยสามสิบ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้ของก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ เยอะอยู่แหละนะครับ ซึ่งแต่ว่าผมเอ่อไปฟาร์มมาก็ค่อนข้างที่จะตันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า หนึ่งพันสองร้อย เอ้ย เจ็ดพันสองร้อย ticket เนี่ย มันจะได้ เอช จี เอ็ม ทั้งหมดไหมนะครับ ที่ผมต้องการก็คือ ห้า ตัวนะ โอเค ตอนนี้คือผมก็ craft ไปอยู่พอประมาณนึงนะครับ ตอนนี้ก็ ticket เหลือ ห้าพัน นะครับ โอ้โห ลดลงมาเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกนะ เพราะว่าพอ craft เสร็จมันจะล็อกให้แต่ตรงนี้นะ เราต้องออกมาปลดล็อกนะครับ นี่ ยู จี เอ็ม ก็ขึ้นมาเพิ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมขาด ยู จี เอ็ม อีกประมาณ สอง ตัวนะ ยู จี เอ็ม พัด สอง ตัวนะ เพื่อจะทำการ เอช จี เอ็ม นะ นี่ได้อีก หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วก็เพิ่มมาอีก หนึ่ง ตัว โอเค ผมก็ออกมา unlock นะทุกคน ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องล็อกให้ตลอด <laughs> โอเคครับ มา ยู จี เอ็ม ครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เอช จี เอ็ม อีกตัวหนึ่งนะครับ ปื้อ ตอนนี้ก็ขาดประมาณอีก สี่ ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอไหม ตอนนี้ ticket ก็เหลืออยู่ประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าร้อย โอเค เราไปกันต่อครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ผสมเงามาจนเหลือประมาณ สองพันหกร้อย ticket แล้วนะครับ ก็เหลือค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จาก เจ็ดพัน นะทุกคน โอ้ฟาร์มจนตาเหลือกนะครับ ใช้แป๊บเดียวแม่งจะหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาผสมให้เป็นเป็น ยู จี เอ็ม นะครับ จะได้แบบรู้ว่าขาดประมาณอีกกี่ตัวนะ ผมรู้สึกว่ามันจะได้แค่ประมาณสองตัวนะทุกคน เออ เพราะว่ามันรู้สึกได้น้อยมาก ไปกันต่อครับ หรือว่าอาจจะได้แค่ตัวเดียว อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค ตอนนี้ก็คือตัวของผงดัดผมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปแลกกันครับ เดี๋ยวมาแลกกันนะครับ ว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ มันตันที่ ห้าพันนะ โอเค แลกไปเลยปั๊บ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 โอเค หมดนะครับ ไปครับ ไปกันต่อ มาผสมกันต่อนะครับ จะดูก่อนว่าเราสามารถขึ้น rank ได้ป่าวครับ unlock ไป unlock all ให้หมดนะครับ ขาดอีกประมาณหนึ่งตัวนะ ตัวเพื่อขึ้น rank ยู จี เอ็ม ผมว่ามันค่อนข้างที่จะหมดไวเลยนะ แล้วก็คือแบบทำขึ้นยากมากๆเลย ก็ได้ประมาณ ยู จี เอ็ม พัดเนี่ยมาประมาณสี่ตัวแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะพอขึ้นอีกตัวหนึ่งไหมรู้สึกว่าคลิปนี้จะได้ เอช จี เอ็ม แค่ตัวเดียวนะครับ การที่ผสมมา โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ น่าจะหมดแล้วนะครับ ticket ก็เหลือประมาณ พันสามร้อย นะครับ ผง dust ก็หมดเป็นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่เท่าไหร่มันจะขึ้นขึ้นไม่ได้ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามี ยู จี เอ็ม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ทำขึ้นมาประมาณสักหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งรวมจากของเก่าด้วยก็ประมาณอ่าสี่ตัวนะครับ ก็ประมาณอีกสี่ตัวนะครับเหลืออีกสี่ตัวที่ผมจะต้องไปหานะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็แต่จริงๆก่อนหน้านี้คือผมทำการเก็บตัวของนีคิวเข้าไปเยอะแล้วอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาทำการเออไหนๆก็เหลือ ticket อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอามายัดใส่เข้าไปนะครับ เอช จี เอ็ม ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ที่เราทำมา แล้วก็ใส่ตัว damage เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อให้ damage พอๆนะ แล้วก็รับมาครับผม แล้วก็เอามายัดอีกนะ ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นหรือยัง แต่ว่าเอามายัดก่อน จริงๆผมกะว่าจะทำให้มันครบๆให้หมดแล้วค่อยเอามายัดทีเดียวนะ แต่ว่าขี้เกียจแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ max แล้วนะครับ อันนี้น่าจะยังไม่ max นะสองอันนะ น่าจะอีกรอบนะครับ ผมคิดว่าประมาณนั้นอีกรอบ อีกรอบสองรอบนะครับ อ่ะ มันต้องยัดประมาณสองตัวท้ายตรงนี้นะครับ เข้าไป น่าจะตันแล้วนะครับ ดูจากทรงตัวสุดท้าย โอเค max เรียบร้อยนะครับ มา แล้วทำการปั้นนะครับ สองตัวแรกเนี่ยผม สองตัวแรกเนี่ยผมทำการเปลี่ยน stat เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยน stat สองตัวหลังเป็น M กันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดผมเพิ่มมาทั้งหมดสี่ตัวในในทีมของผมนะครับสี่ตัวของเอ่อตัวบิลุสตัวใหม่นะครับ ก็สี่ตัว damage จะเป็นเท่าไหร่นะ ตอนแรกมันอยู่ประมาณหนึ่ง เอ็น โอ ดี นะอืมผมคิดว่ามันน่าจะเพิ่มขึ้นมาไม่มากเดี๋ยว แต่ว่ามันก็เพิ่มแหละนะครับผม ผมว่าประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวทำการเปลี่ยน stat ก่อนนะครับเอาละต่อมานะครับก็เป็นการ enchant เงานะ ตอนนี้ก็คือผมมีตัวของ call เนี่ยอยู่ประมาณเอ่อ call นะครับ อยู่ที่ประมาณที่มันเอามาอัพนะทุกคนจะใช้เป็นสีฟ้านะครับ ผมมีอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยสิบ นะครับ หรือว่าเอ้ย สี่พัน นะ สี่พันสี่ร้อยสิบ นะ ประมาณนี้นะครับแหละ call ก็โอเค เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับ แบบสิ่งที่ผมต้องการคือ damage ulti แล้วก็เอ่อเลเวลนะครับ ที่ enchant ทุกๆ ครั้งนะ โอเคมา เริ่มจากตัวแรกครับ ไปก่อนเลย มีว่องไวนะครับ มีว่องไวตันอยู่ แล้วก็ อ่าอาจจะยัง โอเคนี่ครับ ulti มา ต่อไป damage นะ คือผมอยากได้ damage แต่ว่ามันมาให้ครบครบเลยอย่างเงี้ย แต่ผมไม่รู้ว่าพอไหมอ๋อโอเค นี่คือขาด damage นะครับเหมือนว่าผมจะสุ่มเลยไปรอบนึงนะทุกคน โอ้โคตรเสียดายอะผมสุ่มเลยไปอ่ะผมว่าสุ่มเลยไปปุ๊บไม่ได้เลยนะครับของที่เราต้องการเหมือนเปลืองของฟรีไงไม่รู้เลยทุกคน อ่ะโอเคตันนะครับ ตอนแรกมันก็ตันแล้วแหละ อันนี้มันเสียของฟรีไปเยอะอยู่นะ โอ้โห ลืม อันนี้อ่ะตามมาพอดี ได้สองนะครับ ไปกันต่อ นะครับ ulti ตันแล้วนะ แต่ว่า damage ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเรา damage ตันนะครับ เป็น power ตันนะ โอเค ตันแล้วนะครับ ไปครับ เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับ ไม่รู้ของจะพอไหมอุ้ย มาถึง power ตันเลยนะครับ รอบนี้ ถ้าเลเวลมานะครับ ตัวของ internal มาก่อนผมก็จะข้ามเลยนะครับ แบบไม่ต้องเอาความเร็ว โอเค เอาความเร็วมานะครับ ถ้ามันมาเลยก็พอนะครับ internal นี่ครับ ตันหมดเลยแล้ว buff พิเศษนะ อ่ะ โอเค มาพอดีนะ ค่อนข้างไวนะครับสำหรับตัวที่สาม ตัวที่สี่ก็ค่อนข้างไวนะ มา มา ขาด damage นะครับ จังหวะนี้ damage ตันหน่อยเว้ย อุ้ย เอาผมไม่ได้ล็อก โอ้ my god โอเค ไม่เป็นไรครับ ไปกันต่อ ผมว่าผมจิ้มไปแล้วนะ แต่ว่าจิ้มไม่โดน <laughs> น่าจะจิ้มไม่โดน อ่ะ มันมาอีกรอบแล้ว ผมล็อกก่อน เอ มีว่องไวมาพอดีนะครับ ก็ต่อไปก็ all in ครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวของ damage โอ้ V V ครับ ไม่ได้นะอันนี้ เกลือ เกลือ เกลือครับ เกลือจัด เกลือจัด โอ้โห เอาใหม่ครับ ไปกันต่อ ต่อ V ครับ ไปครับ ไปครับ โอ้โห ข้าม โอ้ my god ผมข้าม ผม ผมกดเพลินไปหน่อย จริงๆนี้ครบแล้วนะ ครบเซตแล้วนะ แต่ว่าข้ามไปนะครับ ไม่เป็นไร ของว่ามันยังไม่หมด ถือว่าไวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวค่อยๆกดละ แต่เมื่อกี้พอกดรวนมาหน่อยติดนะครับ ติดรัวเสียของจัด ปุ๊บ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 ยังยัง ยังไม่มาอีกเหรอ มันมาแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ข้าม เอาใหม่ ขอใหม่ได้ปะขอแบบมาใหม่ได้ปะสักที โอ้โห มันมันมันขาดอยู่ขีดเดียว มันจะเหลือไว้ทำไมขีดเดียว โอ้โห แม่งหมดนะครับ หมดแหละ โอเค เรามาแลกก่อนนะครับ เป็นสีฟ้านะ เออ แลกคืนนะครับ แลกคืนเป็นสีฟ้า แลกไปเลยนะครับ uncommon uncommon มาแลก เพราะว่า uncommon เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว ขาด damage อยู่อันเดียวนะทุกคน ขาดแค่ damage จริงๆ เนี่ย power นะครับ ขาดแค่ power power ตันอะ โห ยังนิ่งอะทุกคน มัน มันไม่ค่อยออกเลยอะ นิ่งจัด โอ้โห สาม ออกทีหนึ่งสาม ไม่ตันอะ ออกตันตันหน่อยดี โอ้โห เหลือไว้ทำไมครับ โอ้โห ดูความ โอ้โห หมดนะครับ ความเกลือที่มีมา อะ ใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมใส่ต่อนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด แล้วก็ไปฟาร์มใหม่นะครับ ได้ไปประมาณนี้นะครับ คือขาดแค่ power อะ ตอนนี้คือเมมจัด คือขาด ขาดแค่ power ครับ ผมไม่ยอม ของขาดต้องเติมครับ โห แม่งเข้าสอง มันทำไมสองอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย ข้ามทีเดียวไม่มาเลยนะครับทุกคน คือกด R มันมาแล้ว โอ้โห all in ไป โอเคครับ มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู damage ทั้งทีมของผมกันนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง นี่ครับทีมของผมก็จะเป็นตัวของบิลุสหมดแล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่า damage ทางขวาเนี่ย ก็ N เอ็น โอ ดี หมดเลยนะครับ ก็ ก็ไม่ต่าง <laughs> ก็ไม่ค่อยต่างมากนะ เท่าที่ผมดูตอนนี้นะครับ แบบไม่ค่อยต่างจากทีมเดิม เพราะว่าอันนี้ก็ damage อยู่ที่ประมาณห้า ห้าเนี่ยดูจากตัวของ First Hero นะครับ damage ก็ ห้าจุดสามเก้า โอ ซี ดี นะครับ แล้วก็มาไอตัวหนู ห้าจุดห้าเก้า นะครับ คือห่างกันอยู่นิดนึงนะครับ พอมาไอตัวนี้ก็ อ๋อ ผมลืมไม่ได้เก็บเวล เออ ลืมเลยนะครับ แหม ต้องไปเก็บเวลก่อน มันจะกากกว่าได้ยังไง ต้องไปเก็บเวลก่อน เอ่อ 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 เกาะ เกาะ เราไม่ต้องเกาะเกาะเตียวกูนะครับ เพราะว่าเลเวลมันจะได้ไวๆขึ้น เดี๋ยวเราต้องไปเก็บเวลนะครับ เนี่ย เลเวลมันยังไม่ตันนะทุกคน เนี่ย สี่ สาม สี่ สามตัวนี้นะครับ แบบ สามตัวนี้มันก็เพิ่งอัพมาแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเวลให้มันตันนะครับ มันก็เป็นปกตินะครับที่ เอ่อ ที่มัน damage ไม่มีนะครับ เอาละมาครับ เดี๋ยวเรามาทำการเก็บเวลกันก่อน น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ จังหวะนี้ ก็โอเค น่าจะขึ้นหมดแล้ว เป็นห้าเนี่ยนะครับ ห้าจุดแปดห้า โอ ซี ดี นะ เห็นปะ ก็ damage จะห่างๆกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันนะครับว่าเท่าไหร่ ปรับไปตีครับ ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเก้า จากสองสองนะครับ เป็นสองเก้า ก็ถามว่าโอไหมก็ ก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ คือ damage มันไม่ค่อยพุ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะ จริงๆทีมนี้ก็ได้แล้วนะของผม คือไม่ต้องไปทำให้มันครบทีมก็ได้นะ แต่ว่าที่อยากทำครบทีมก็เพราะว่ามันจะได้แบบเป็นตัวโหดๆอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ ถ้าจะโหดกว่านี้ก็คือต้องรออัปเดตหน้ามานะครับ อัปเดตหน้าอีกประมาณหนึ่งวันนะ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ วัน วันเสาร์ วันที่ผมถ่ายคลิปอยู่คือวันไหนวะ วันพฤหัสนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปชิวๆเรื่องนะครับ ก็เป็นการมาผ่านของให้ท่านผู้ชมดูนะ จากของที่แบบมีเยอะๆ ตอนนี้ก็คือหายไปกับการทำของหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม เหลือแค่นิดเดียวนะครับ อืม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครว่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ เอ่อ กด กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปนะครับ หวังว่า เอ่อ ผมจะผลิตคลิปวิดีโอมีประโยชน์ มีประโยชน์อะไรประมาณนี้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับผม เย้